แต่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 
เอาสวัสดีนะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับ
ขอบคุณเด้อ อันนี้พระติพ่อเลยได้น้อง
รางวัลน้ำใจ
ไอ้สองเทียละ ไอ้ขึ้นสองเทียละ ว่า ไอ้พี่เล่าขึ้นเทียละ
อย่าเอ้ยแล้วยาไม่ได้กินข้าวปะนะไอ้
ขอบคุณครับ ครับจังได้กะวันนี้ก็สิมอบให้น้อง
โอ้ ญาติน้องไม่ได้กินข้าวปะนะ
ว่า อันนี้ได้ล่ำเรา
เออ
ที่กินที่กิน
เย่กองหนึ่งนะพ่อเดี๋ยวกูข่อยมาสามคนพุ่นน่ะ ข่อยกับมึนด้วยกันเนี่ยข่อยกับมึนด้วยกันเนี่ย เอา
ข้ามาคนเดียว
เออข้ามาคนเดียว
เจ้าไปสามคน
เออ เจ้าอย่าว่าข้ามาคนเดียวเด้อ
เจ้ามาคน เอ้าไอ้มาผู้เดียวนะ ไอ้บริยางมาสองคนนี่
เอา เอาแบบไหนแบบนี้แบบแบบไหน
ไอ้สีเศร้าแล้ว
เอาสี่เศร้าแล้วแมันบ่
เสียงไอ้ ไอ้เสียงไอ้เบิดเดาครับขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องอ่า บัตรแข็มบัตรแข็มเด้อ
ว่าจะพอพระล้านใช่ปะนะเอาหัวใจไม่ใช่กระดาษก่อน เอ่อลืมนาลืมนาง เมื่อ ขอเพลงมันต้องไปตามการให้เงินเด้ <laughs> เออ ขันไผให้ก้อนก็ร้องให้ก้อนผู้ใดให้หน่อยก็ร้องไปสีสีว่าจบไปสั่น เสียงค่อยๆ <laughs> มีอย่างไงจับเมื่อเตี่ย เดี๋ยวถามก่อน มีแห้งว่าจับเมื่อน่ะนะ อ้าวโอ้มาแล้ว <laughs> เมม รอก็เก่าไปนะอายเพิ่นย่องเจ้าเพิ่นมาเหาะรอก็เก่า คักแท้วะ อ่ะโอ้
ไอ้ถ่ายเจ้าอยู่ ไอ้ว่าไอ้ร้องอีกแค่เพียงสองเพลง อีกเพียงเดียว น้องจ๋าพี่มาสารภาพ
โอ้ อีกเพลงหนึ่งให้ โอ้โอ้เอาเลยพนะน้องจ๋าพี่มาสารภาพเอาไม่มาเด้ออีกกันเด้อ โอ้ยกูเมื่อยน้ำคนเด้อ เออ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  เออเออเข้าใจอยู่
เพราะว่ามันเด็กแล้ว
โอ้มันเดือกจากไหนมันมันคอมมันบ่อย
ไอ้ไอ้เอาไง เสียงไอ้เศร้าเนี่ย
โอ้ย
ปันใดสิมาเนาะไอ้นี่ว่า
ไอ้น้องขอโทษเพราะมันไก่อีหลีค่ะ
มาจากไส
มามาจากอันอำเภอสางค่อมจังหวัดอุดรว่าน้องนอนตื่นเศร้าแล้วจังแต่งหน้าทำผมมา
สร้างของ
ป๋าผัวป๋าสะบอป๋าผัวสะบอ
ว่าจังเดียวน้องลาเขาว่าเจ้าป่าผัวเอง
อ่ะ รางวัลคดคอยนะคะอยู่ในผลงานชุด คู่รักคู่ชื่นเนี่ยนะพี่เนาะ